ท่านผู้ชมครับ ในคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกท่านนั้นไปตะลุยแดนมังกร ไปดู8สิ่งก่อสร้างสุดแปลกพิลึกพิลั่นแห่งแดนมหัศจรรย์ที่เขาก็เรียกกันครับว่ามันแพงแต่พังแหมจะเรียกว่าพังมันก็กระไรอยู่นะครับ เอาเป็นว่ามันแปลกๆแปลกแบบสุดๆจนได้รับตำแหน่ง อาคารที่น่าเกลียดที่สุดในจีนไปครอบครองครับท่านผู้ชม พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันดีกว่า ว่าแต่ก่อนจะไปดูของจริงเนี่ยก็ต้องขออธิบายให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่า ความน่าเกลียดนี้น่ะมันเป็นเรื่องของรสนิยมครับ ใครชอบแบบไหนก็ว่ากันไปตามนั้น แต่สิ่งก่อสร้างที่ผมจะพาไปดูเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ชาวจีนพวกเขาลงความเห็นกันแล้วนะครับว่ามันไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ เอาเป็นว่าเกริ่นกันมาเยอะแล้วครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า8สิ่งก่อสร้างสุดแปลกของจีนนั้นมันมีอะไรกันบ้าง โอ้โห ท่านผู้ชมครับมาถึงอันดับแรกเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ กับโรงแรมเหอเทียนชื่อ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันครับ ว่าโรงแรมฟูรูโซ ตั้งตระหง่านอยู่ในเมืองซานเหอมณฑลเหอเป่ย รูปร่างหน้าตาของโรงแรมนี้น่ะไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพเจ้าจีน3องค์ ฟู่ลู่โซ ใช่แล้วครับทุกท่าน ฟู่ก็คือฮกลกซิ่วที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละครับ ชาวจีนพวกเขาก็เชื่อกันนะครับว่า เทพ3องค์นี้น่ะเป็นตัวแทนของความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง และอายุยืนยาว ใครที่ได้มาพักที่นี่นะครับ ก็เหมือนกับได้รับพร3ประการนี้ ติดตัวกลับบ้านไปด้วยครับ แต่ขอบอกเลยนะครับว่า กว่าจะสร้างโรงแรมนี้ได้น่ะเจ้าของเขาก็ต้องทุ่มทุนสร้างไปหลายร้อยล้านหยวนเลยทีเดียวครับ แหมก็อย่างว่านะครับ งานนี้น่ะเขาเน้นที่ความยิ่งใหญ่อลังการ สมกับเป็นแดนมังกร สูงถึง 41.6 เมตร ได้รับการบันทึกจากกินเนสบุ๊กว่าเป็นอาคารรูปช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ แถมยังได้รับรางวัลโครงการยอดเยี่ยมจากกินเนสบุ๊กอีกต่างหาก ใครที่ผ่านไปมาแถวนั้นน่ะก็เป็นต้องสะดุดตาทุกคนครับ กับโรงแรมรูปปั้นเทพเจ้า3องค์ สีสันสดใส บางคนนั้นก็บอกว่าสวยครับ บางคนก็บอกว่าแปลก แต่ที่แน่ๆก็คือไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ามันโดดเด่นจริงๆ ทีนี้พอเข้าไปดูข้างในนะครับ โอ้โห ยิ่งอลังการการสร้างเข้าไปใหญ่ครับ โรงแรมนี้น่ะก็มีทั้งหมด 10 ชั้นเลยนะครับ ซ่อนอยู่ในรูปปั้นเทพเจ้า3องค์ ส่วนที่เป็นลวดลายเสื้อผ้าของเทพเจ้า ก็กลายเป็นหน้าต่างไปซะอย่างนั้นแหละ แต่เอ๊ะทำไมตรงช่วงอกไม่มีหน้าต่างล่ะ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นความตั้งใจของสถาปนิกเขานั่นเองครับ เขาอยากให้รูปปั้นน่ะดูสมบูรณ์แบบที่สุด แถมยังเพิ่มลูกเล่นด้วยการแกะสลักลวดลายดอกไม้ ตีนกาเข้าไปอีกด้วย บอกเลยครับว่าละเอียดยิบ ส่วนทางเข้าของโรงแรมนั้นมันก็ลึกลับซับซ้อนไม่แพ้กันเลยครับท่านผู้ชม เรานั้นต้องเดินเข้าประตูกระจก2ชั้น ตรงท้องของรูปปั้นซ้ายสุด แล้วก็เดินตามทางเข้าไป ห้องพักก็จะอยู่ด้านในสุดนู่นเลย ว่ากันว่าห้องพักที่นี่นะครับ เล็กกว่าโรงแรมทั่วไปอีก แถมสิ่งอำนวยความสะดวกนั้น มันก็ไม่ได้หรูหราอะไรเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีมากมายด้วย แต่ก็ถือว่าครบครันตามมาตรฐานโรงแรมทั่วไปนะครับ ส่วนห้องสวีทของประธานาธิบดีก็จะอยู่ที่ชั้น 9 ครับ ใครอยากที่จะสัมผัสความอลังการ ก็ต้องไปจองห้องนี้เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นห้องที่หรูที่สุดในนั้นแล้วล่ะนะ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่โรงแรมสุดอลังการแห่งนี้นะก็ต้องปิดตัวลงไปในช่วงโควิดระบาดครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้นะจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหรือเปล่า แต่ถึงยังไงก็ตามครับ โรงแรมฟู่รูโซ่นั้นก็ยังคงเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ เป็นจุดเช็คอินยอดนิยมของนักท่องเที่ยว และเป็นตำนานเล่าขานต่อไปครับ เอาละครับท่านผู้ชม พักจากเทพเจ้า3องค์แล้วไปต่อกันที่ชงชิ่งอู้หลงเฟยติ้งจื้อเหวินแค่ชื่อก็แปลกแล้วใช่ไหมครับ แถมยังทุ่มทุนสร้างไปกว่า 600 ล้านหยวน หรือประมาณ 84 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะเนี่ย สงสัยต้องอลังการน่าดู ชงชิ่งอู้หลงเฟยติ้งจื้อเหวินนี่นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ชมภูเขาไปหม่า เทียนชื่อในอู้หลง ชิงชง ตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับภูเขาเซียน มีแม่น้ำอู้เจียงไหลผ่านครับ บรรยากาศนั้นก็ดีดี แถมยังมีประวัติศาสตร์ยาวนาน ที่สำคัญก็คือออกแบบให้เข้ากับวัฒนธรรมชา และตำนานความรักโรแมนติกสุดๆไปเลยล่ะครับ กว่าจะสร้างเสร็จเนี่ย ทีมงานพวกเขาก็ใช้เวลากว่า 5 ปีเต็มเลยนะครับ ข้างๆก็จะมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนชา พิพิธภัณฑ์ชา โรงงานชา ร้านน้ำชา เขาวงกตชา โอ้ย ไม่ใช่ครับ เขาวงกตเฉยๆ ถนนสวรรค์ โอ้โห ครบครัน เรื่องเครื่องชาเลยนะเนี่ย แต่ว่าไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้ก็คือ รูปปั้นฉงชิงอู้หลงเฟยติงจื้อเหวินครับ กับหน้าผาหวังเซียง สองจุดนี้น่ะก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิทานพื้นบ้านของจีน เกี่ยวกับเรื่องราวความรักของหนุ่มสาว อาเฉียงกับจางเทียนหยางครับ ที่กำลังตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบ แต่ความรักของทั้งคู่น่ะมันกลับมีอุปสรรคซะอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าแม่ของฝ่ายหญิงน่ะดันไม่เห็นด้วยครับที่ลูกสาวจะมีสามี สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องถูกแยกย้ายจากกันตลอดกาลโดยทั้งคู่นั้นก็ได้กลายเป็นภูเขาสองลูกครับ ซึ่งตั้งอยู่คนละฟากฝั่งแม่น้ำมองเห็นกันได้ครับ แต่ไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้ เรียกได้ว่าเศร้าใจยิ่งนัก ส่วนรูปปั้นฉงชิงอู้หลงเฟยติ้งจื้อหวินนะครับที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็เป็นตัวแทนของอาเฉียงกับจางเทียนหยางนั่นเองครับ เป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความสามัคคี และการมองโลกในแง่ดีของฉงชิง ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองนี้เลยก็ว่าได้ครับ ใครที่อยากขึ้นไปชมวิวบนรูปปั้น เขาก็จะมีลิฟต์ให้ขึ้นไปนะครับ พอถึงเวลาที่กำหนดรูปปั้นทั้งสองนั้น ก็จะค่อยๆหันหน้าเข้าหากันครับ เหมือนกับว่ากำลังจูบกันกลางอากาศเลย แหมโรแมนติกจริงๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับสองที่แรกผ่านไปน่ะมันอาจจะดูแปลกๆไปบ้างใช่ไหมครับ แต่สองที่ต่อไปนี้น่ะบอกเลยนะครับว่า แปลกจนแทบจะขนหัวลุกเลยทีเดียวครับ เพราะว่าพวกเขานะครับได้นำเอาวัฒนธรรมงานศพมาผสมผสานกับการออกแบบแหมฟังแล้วเนี่ยมันก็เสียวสันหลังวาบวาบยังไงก็ไม่รู้นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันที่อันดับที่ 3 ต้าหยางจิ้นเตียน เทียนอันสู้ครับ ชื่อน่ะอาจจะฟังดูงงๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าบอกว่ามันคือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในเซี่ยงไฮ้ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดิน เดินทางสะดวกสบาย ท่านผู้ชมนั้นก็คงจะร้องอ๋อเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ห้างนี้เนี่ยไม่ใช่ห้างธรรมดานะครับ เพราะว่าพวกเขาอะลงทุนสร้างไปต้อง 20,000 ล้านหยวนเลยนะครับ ถ้าให้คิดเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็ประมาณ 2.8 พันล้านดอลลาร์ โอ้โห แพงหูฉีกเลยครับ สมกับที่เขาเรียกกันว่า เมืองแห่งเวทมนต์แห่งบาบิโลนเลยครับ ที่นี่นะครับเขาก็ออกแบบให้มีเสาคอนกรีตสีขาวตั้งเรียงรายกันเป็นพันๆต้น แถมยังมีระเบียงอีก 200 กว่าแห่ง สูงๆต่ำๆดูแล้วก็แปลกตาดีเหมือนกันครับ แต่ที่แปลกตายิ่งกว่าก็คือ บนระเบียงแต่ละแห่งน่ะพวกเขายังปลูกต้นไม้เอาไว้อีกด้วยครับ ค่าบำรุงรักษาต้นไม้พวกนี้น่ะ ปีหนึ่งก็ตกประมาณ 60 ล้านหยวนเลยครับ โอ้โหแม่เจ้า นี่แค่ค่าดูแลต้นไม้นะเนี่ย ก็หมดไปหลายล้านแล้ว สงสัยค่าเช่าที่นี่ มันคงจะแพงหูฉีกเลยทีเดียวครับทุกท่าน ท่านผู้ชมครับ เดิมทีแล้ว ต้าหยางสิ้นเตียน เทียนอันสู้แห่งนี้นะครับ พวกเขาก็ตั้งใจจะให้มันเป็นศูนย์รวมแบรนด์แฟชั่นสุดหรูครับ ให้มันมีร้านค้าดังๆกว่า 30 ร้าน แถมยังมีระเบียงชมวิว สวนหย่อม ต้นไม้เขียวขจี เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่คอยผสมผสานความเป็นธรรมชาติกับความทันสมัยของเมืองใหญ่ครับ ให้มันได้อย่างลงตัว แต่รู้สึกเหมือนว่าฟ้าจะกลั่นแกล้งพวกเขานะครับ อยู่ๆนั้นมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าดีไซน์ของห้างนี้นะมันดันไปคล้ายกับหลุมฝังศพครับ เสาคอนกรีตสีขาวที่ตั้งเรียงรายก็ถูกมองว่าเป็นป้ายหลุมศพแม่ชาวจีนเนี่ยพวกเขาก็เชื่อในเรื่องโชคลางใครล่ะครับจะอยากไปเดินห้างที่มีบรรยากาศเหมือนกับสุสานกันล่ะครับ งานนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าถกเถียงกันสนั่นเมืองว่าการออกแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ ส่วนตัวนะครับผมก็มองว่าเรื่องแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะครับ บางคนนั้นอาจจะมองว่ามันสวยงามแปลกตา แต่สำหรับบางคนน่ะอาจจะรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจก็ว่ากันไปครับ แต่ที่แน่ๆนะเทียนอันเฉียนหยวน มันก็ได้กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่งของเซี่ยงไฮ้ที่ใครๆนั้นก็ต้องมาเยี่ยมชมไปแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ จากห้างสรรพสินค้าสุดหรูในเซี่ยงไฮ้คราวนี้เราย้ายมาดูที่ชุมชนหงจิ้น หวังที่เมืองสู้โจวมณฑลเจียงซู่กันบ้างครับ ที่นี่นะพวกเขาก็จะมีอาคารที่พักอาศัยสูงๆ สีดำสลับกับขาวครับ ตั้งเรียงรายกันเป็นแถวๆเลย ดูเผินๆแล้ว มันก็เหมือนกับอาคารทั่วไป แต่พอสังเกตดีๆครับ หลายๆคนนั้นก็บอกว่ามันเหมือนกับหลุมฝังศพเข้าไปทุกทีเลยแหมไม่รู้นะครับว่าสถาปนิกน่ะเขาคิดอะไรกันอยู่ ถึงได้ออกแบบมาเป็นแบบนี้ แต่ก็พอเข้าใจอยู่ครับว่าบางสิ่งที่สถาปัตย์นั้นออกแบบมา สถาปนิกนั้นก็อาจจะสร้างในความเป็นจริงไม่ได้นะครับ ชาวจีนพวกเขาก็เชื่อถือในเรื่องของฮวงจุ้ยกันมากครับ การออกแบบอาคารที่พักอาศัย ให้ดูมีลักษณะเหมือนกับหลุมฝังศพแบบนี้เนี่ยมันก็จัดว่าอยู่ในรูปแบบไม่เป็นมงคลเลยทีเดียว และยิ่งมองจากระยะไกลแล้ว มันก็ยิ่งเหมือนกับสุสาน แถมสีขาวของอาคาร พอโดนฝน โดนฝุ่นก็ยิ่งดูเก่า ดูทรุดโทรมดูเหมือนกับหลุมฝังศพที่ถูกทิ้งร้างเข้าไปใหญ่ ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยเรียกที่นี่ว่า แต่ถึงแม้จะมีชื่อเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ว่าข้างในเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับ มีพื้นที่สีเขียวใกล้โรงเรียนนานาชาติ ใกล้ห้างสรรพสินค้า เดินทางสะดวก เหมาะสมสำหรับครอบครัว แต่ติดตรงที่ชื่ออาคารหลุมฝังศพนี่แหละครับ มันก็เลยทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์นั้นตกฮวบฮาบ ขายไม่ออก ใครกันล่ะครับจะอยากซื้อบ้านที่ดูเหมือนกับหลุมฝังศพ จริงไหมครับ เห็นแบบนี้แล้ว ก็ได้แต่ถอนหายใจนะครับ สงสารเจ้าของบ้านจริงๆเลย ท่านผู้ชมครับจากอาคารหลุมฝังศพเราย้ายมาดูอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดง ที่พวกเขาได้ลงทุนสร้างไปตั้ง 5,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 700 ล้านดอลลาร์ครับ กับเหอเป้ย Temple of Heaven White House and Prayer Hall โอ้โห ชื่อนี้อลังการมากเลยครับ แถมยังแพงหูฉี่อีกด้วย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นอย่างที่คาดคิดซะอย่างนั้นแหละ อาคารนี้เนี่ยตั้งอยู่ในเมืองภาพยนตร์และโทรทัศน์กำแพงเมืองจีนซ่างไห่ และเขาก็ตั้งใจที่จะผสมผสานสถาปัตยกรรมตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกันครับ โดยสร้างพระราชวังสไตล์ตะวันตกไว้ข้างหนึ่ง แล้วก็พระราชวังจีนโบราณไว้อีกข้างหนึ่ง พระราชวังฝั่งตะวันตกนั้นก็จะมีโดมสีขาว คล้ายๆกับทำเนียบขาวในอเมริกาเลยครับ ส่วนพระราชวังฝั่งตะวันออกจีนน่ะก็จะมีเสาสีแดง หลังคากระเบื้อง สีเขียวเลียนแบบวิหารของไปจิง แต่ก็ดูเหมือนว่าความพยายามครั้งนี้น่ะมันจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับ ชาวบ้านนักท่องเที่ยวต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า มันดูไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบสถาปัตยกรรมจีน แต่มันก็ไม่ได้ดูเรียบง่ายแบบตะวันตก สรุปก็คือไม่สวยนั่นแหละครับ เดิมทีพวกเขาน่ะก็สร้างมันขึ้นมา เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว และให้เป็นสถานที่ถ่ายทำแต่สุดท้ายนะครับ มันก็ไม่มีใครเลยมาใช้บริการกลายเป็นอาคารร้างถูกปล่อยทิ้งไว้ พร้อมกับเมืองภาพยนตร์ทั้งเมืองที่เคยคึกคัก แล้วก็กลายเป็นเมืองร้างที่มีแต่ซากปรักหักพัง วัชพืชขึ้นรก ดูแล้วก็หดหู่ใจนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ บางทีแล้วพวกเขาอาจจะตั้งใจเซตฉากให้มันเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นความจริงก็ได้ท่านผู้ชมครับก่อนจะไปดูอันดับที่ 6 ผมมีปริศนามาให้ทายกันเล่นๆครับ ว่าอาคารที่เห็นอยู่เนี่ย มันคืออะไรเอ่ย สร้างจากท่อเหล็ก ซ้อนกันไปซ้อนกันมา ดูแล้วก็งงๆใช่ไหมครับ มันเหมือนกับกองเศษเหล็กยังไงก็ไม่รู้ เอางั้นเฉลยเลยแล้วกัน นี่คือศูนย์วัฒนธรรมเหอเป๋ยครับ ตั้งอยู่ในมณฑลเหอเป่ยเริ่มสร้างขึ้นเมื่อปี 2552 แล้วครับ แล้วก็เสร็จในปี 2554 ใช้พื้นที่สร้างกว่า 150 เอเคอร์ ใช้งบประมาณไป 188 ล้านหยวน โอ้โห ทุ่มทุนสร้างขนาดนี้เลยนะเนี่ย จุดเด่นของศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้นะครับก็คือ อาคารหลักที่มีรูปทรงแปลกประหลาด ซึ่งก็ว่ากันว่านะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมไม้พื้นบ้าน โดยใช้เสาโลหะกว่า 346 ต้นมาประกอบกัน เสาที่ยาวที่สุดนั้นยาวถึง 74 เมตร ส่วนเสาที่สั้นที่สุดก็ยังยาวถึง 47 เมตรเลยครับ สูงตระหง่านมองเห็นตั้งไกล แต่แทนที่ควรจะชื่นชมกันครับ กลับวิพากษ์วิจารณ์กันซะอย่างนั้นเลยครับ พวกเขาก็วิจารณ์กันนะครับว่ามันเหมือนกับรังนกที่ยังคงสร้างไม่เสร็จ บางก็บอกว่าเหมือนกับรังไก่ดูรกๆ ไม่สวยงาม แถมยังได้ตำแหน่ง1ใน 10 อาคารที่น่าเกลียดที่สุดในจีนไปครองอีกต่างหากนะ ส่วนตัวผมนะครับก็มองว่ามันก็แปลกๆตาดีนะครับ เหมือนงานศิลปะแหละ แต่ก็อย่างว่าเลยครับ เรื่องความสวยงามน่ะ มันก็เป็นรสนิยมส่วนตัว ชอบใครชอบมันแบบไหนก็ว่ากันไปครับ มาถึงอันดับที่ 7 กันแล้วนะครับทุกท่าน สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า แปลกแหวกแนว ไม่เหมือนใครกันเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์เต่าทอง ที่เมืองเป๋าติงมณฑลเหอเป่ยอีกแล้วครับ ประเทศจีนนั่นแหละ ใช่นะครับ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอก พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยพวกเขาสร้างเป็นรูปเต่า ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ แถมยังทุ่มทุนสร้างไปตั้ง 1,000 ล้านหยวนอีก โอ้โห สร้างเต่าทองตัวเดียวเนี่ย หมดเงินกันไปเป็นพันล้านเลย สงสัยข้างในต้องมีทองคำซ่อนอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมครับ พิพิธภัณฑ์สุดแปลกแหวกแนวนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่ริมทะเลสาบไปหยางเตี้ยนครับ ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ขึ้นชื่อลือชาในภาคเหนือของจีน เขาก็เรียกกันนะครับว่าเป็นไตของจีนตอนเหนือเลยครับ โอ้โห สมญานามเนี่ยอลังการงานสร้างสุดๆไปเลยนะครับ ไม่แพ้รูปร่างของพิพิธภัณฑ์เลยนะครับเนี่ยแถวๆนั้นนะครับมันก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำพืชพันธุ์นานาชนิดครับ อากาศก็ดีดีวิวก็สวย สมกับเป็นจุดชมวิวระดับ 5A ของเขาจริงๆเลยนะครับ เมื่อก่อนน่ะที่นี่ก็เคยเป็นรีสอร์ทฤดูร้อนสำหรับจักรพรรดิครับ และยังเป็นสมรภูมิรบในช่วงสงครามต่อต้านญี่ปุ่นอีกด้วย ประวัติศาสตร์นั้นก็ยาวนานน่าสนใจจริงๆเลยครับ เอาละครับ เรามาดูเต่าทองกันบ้างดีกว่าครับ ตัวใหญ่มาก สูงตั้ง 18 เมตร มองเห็นแต่ไกลเลย ใครเห็นเข้าก็ต้องสะดุดตาครับ หยิบเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปกันรัวๆแต่เอ๊ะ มันก็มีบางคนนะครับเขาบอกว่า มันดูแปลกๆนะ ดูทะแม่งทะแม่งไม่สวยเลย เหมือนกับเต่าน่ะกำลังจะม้วยมรณาหรือตายยังไงก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าลองมองจากมุมสูงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเจ้าเต่าทองตัวนี้น่ะมันกำลังเชิดหน้าครับ มองขึ้นไปบนฟ้าตั้งหากล่ะ ดูสง่างาม มีชีวิตชีวาเชียวล่ะ ส่วนตัวผมน่ะ ก็มองว่าพิพิธภัณฑ์เต่าทองเนี่ย มันเป็นสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างจะแปลกเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน และอาจจะไม่มีใครอยากเหมือนด้วยก็เป็นไปได้ครับ จะสวยหรือไม่สวยน่ะ มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแล้วกันนะครับ แต่ที่แน่ๆน่ะมันกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่ไปแล้วครับ ใครมาเที่ยวทะเลสาบไปหยางเตี้ยน ก็จะต้องมาถ่ายรูปกับเจ้าเต่าทองเป็นที่ระลึกกันทุกคนเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ และแล้วเราก็มาถึงอันดับสุดท้ายเลยนะครับ อันดับที่ 8 กับอาคารปู ที่เมืองคุนซานใกล้ๆกับทะเลสาบหยางเฉิง ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทะเลสาบนี้เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของปูมากเลยนะครับ โดยเฉพาะปูขนครับ แล้วก็เนื้อแน่นสุดๆเลย แถมเขาก็ยังลือชายนะครับว่ามันหวานแล้วก็อร่อยมากๆ ใครไปเที่ยวแถวนั้นน่ะ ก็ไปลองชิมให้หน่อยนะครับ แล้วก็มาเม้นให้ผมดูหน่อย ว่ามันอร่อยจริงไหม กลับมาที่อาคารปูของเรากันต่อครับ นี่นะมันก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่สร้างความฮือฮาให้กับชาวจีนและชาวโลกเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าพวกเขาน่ะออกแบบให้มันเหมือนปู ตัวขนาดมหึมา ขนาดความยาว 75 เมตรครับทุกท่าน สูง 16 เมตร ลองนึกภาพตามนะครับเนี่ยดูเลยครับภาพมันเนี่ย สูงกว่าตึก 5 ชั้นอีกแน่ ปูอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้น ที่สำคัญนะครับ พวกเขาอ่ะสร้างได้โคตรเหมือนเลยครับ เหมือนจริงมากๆเลยนะครับ มีทั้งขน มีทั้งกล้าม มีทั้งขา ครบทุกส่วน เหมือนปูที่ยังมีชีวิตยังไงอย่างนั้นนะครับ แถมยังลงทุนสร้างไปตั้ง 13 ล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยเนี่ย มันก็หลายสิบล้านบาทเลยครับ แต่น่าเสียดายจริงๆครับ สุดท้าย ก็ต้องทุบทิ้งไป เพราะคนในท้องถิ่นน่ะเขาไม่ปลื้มครับ เขามองว่ามันไม่สวย แถมยังเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณ เอ้า มันไม่เปลืองกว่าเราทุบทิ้งไปเนี่ย มันเหมือนกับเอาเงินไปละลายแม่น้ำยังไงอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ละลายสำเร็จแล้วเนาะ จริงๆแล้วนะครับ อาคารปูแห่งนี้น่ะพวกเขาก็สร้างขึ้นมา เพื่อที่จะให้มันเป็นห้างสรรพสินค้าครับ มี 3 ชั้น ขายสินค้าของที่ระลึกเกี่ยวกับทะเลสาบหยางเฉิง อย่างเช่น พวกกุญแจรูปปู เสื้อยืดลายปู ตุ๊กตาปู อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะมองว่ามันก็เป็นแค่จุดขายครับ เพื่อโปรโมทปูขนของทะเลสาบไม่ได้ตั้งใจจะสร้างเพื่อประโยชน์ใช้สอยจริงๆ เหมือนกับจะสร้างมาเพื่อแค่ถ่ายรูปอวดศักดาให้ชาวบ้านได้ชมกันเฉยๆนั่นแหละครับ แถมบรรดาชาวเน็ตปากดีนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์กลับไปครับว่ามันเหมือนกับแมงมุมซะมากกว่า สีนั้นก็ทึมๆ ดูไม่ดึงดูดไม่น่าสนใจ บางคนนั้นก็บอกว่ามันเหมือนกับปูที่แบบไร้ชีวิตชีวามากกว่า ดูแล้วไม่เป็นมงคล สุดท้ายก็เลยต้องทุบทิ้งไปครับ กลายเป็นตำนานอาคารปูที่น่าเสียดายใครจะไปรู้หรอกครับว่าถ้าเขาออกแบบให้สวยกว่านี้นะมันอาจจะกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับชุมชนก็เป็นไปได้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับกับ 8 สถานที่แปลกๆที่มันก็อาจจะแปลกจริงนะ หรืออาจจะไม่แปลกก็เป็นไปได้ ที่ไม่มีใครอยากเหมือน แล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับ ที่ผมนั้นได้เอามานำเสนอกัน ทุกท่านล่ะ คิดว่ามันแปลกไหม ถ้ามันแปลกนั้นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หรือว่ามันสวยก็คอมเมนต์มาบอกกัน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ ถ้าคิดสิ่งไหนแล้ว ไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้น ก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ